หลุดไปครับ โอ้
เป็นรายการ
เหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าครับ
เป็นรายโอ
โอ้
ย้มาเลยครับ
ย มาเร็วเหลือเกิน่
แม ปักทีเดียวรู้ตัวหรือยังว่าหน้าผากแหกครับประดำดึงศอกกลับครับเมืองช้าง นี่คือบาดแผลบนสังเวียนเลือดครับ
โอ้ย
ประสบการณ์จะสอนให้เราเก่งขึ้นครับ
เลือดแต่แกนี่พุ่งไหลเป็นน้ำเลยครับ
เอาละครับ ดีว่าโต๊ะผู้บรรยายห่างจากขอบเวที2 เมตรนะครับ การนี้ซัดกันได้แล้วเสมอครับเอาละครับ
เลือดแกเยอะจริงๆครับวินเซนต์
น่าจะเป็นเลือด ครับดูจังหวะยกบังของวินเซนต์นะครับ ยังหาทิศหาทางอยู่ก็แทกหมัดแล้วครับ
โอ้
อ้าวครับโอ้ยระฆังมาพอดีครับ ระฆังมาพอดีหมดยกซะก่อนครับอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณพระระฆังช่วยครับ
ลักคังมาก
ลูกปะทะแรงเสียดสีของวินเซนต์มาแล้วครับดิ้นทุกท่าเลยครับนี่ครับอุณหภูมิหัวใจบีบแรงร่างกายฟิตปังก็อย่างนี้แหละครับ
โอ้ โดนแล้วครับ
เอาครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
แล้วมาต่อยอยู่หน้าผู้บรรยายครับเปาบอยไล่ไปมุมอื่นหน่อยครับ
มีสวน
โอ้โหอ้าวครับโยกไปบังหมัดไม่เป็นบล็อกหมัดไม่เป็นนะครับเมืองช้าง แม่รุกเขาได้อย่างเดียวครับแต่ว่าตัวเองเอาพยายามเปิดบาดแผลเข้าไปอ๋อครับงัดสู้เหมือนกันนะครับดูเลือดของวินเซนต์ครับปิดหน้าปิดตาไปข้างเอาเมืองช้างเมา
โอ้ มีศอกสวนครับ โอ้ย อ้าว เมา
หายใจไม่ออกใจสั่งมาขาไม่ไปแล้วครับโอ้โห
ยังไงครับ ยังไงครับเอาฟันยางครับ
เอายากันฟันหลุดยากันฟันใครหลุดครับ คู่โหดแห่งปีครับ10คู่โหดในรอบปี ดูครับเอาครับ อ้าวครับโดนแข้งหนักๆของเมืองช้างโอ้โหหัวใจเพชรจริงๆครับวินเซนต์เรสตา
ใจสู้สักอย่างครับเอาแล้วครับ
อ้าวครับไม่แน่แล้วครับ
ไม่แน่ครับ
คิดบวกอย่างเดียวครับ ไม่คิดอย่างอื่นแล้วครับคิดบวกอย่างเดียวเมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้เอาใส่ไปครับ ได้หัวใจของคนไทยทั้งโลกครับ ที่ชอบมวยไทยเอามาแล้ว
เราต้องใช้อาวุธครับนี่ครับ
ครับ โอ้ยเจอศอกอีกแล้วครับ
ไม่งั้นเมืองช้างตั้งศอกรับสบายครับนี่ครับโอ้โห
เข้าตอนสามเหลี่ยมขาอย่าตายเขาอู่ดักศอกครับเมืองช้างโดนหมัดครับโดนหมัดครับเอาครับยืนเมาแล้วครับ
เอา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  ยังไงยังไงครับ
เมาครับเมืองช้างเอาครับ1กัก2แบนแล้วครับต้องระวังนะครับ
ไปยืนรับหมัดได้ยังไงครับ
โอ้โหแม่ไปตั้งรับเยอะครับเมืองช้างต้องโต้ครับต้องโต้นะ
โอ้โห
เอาครับอย่างนี้
We have a winner. Please give it up for the Red Corner, Thailand.
ครับนี่ครับ
ครับ โอ้ยเจอศอกอีกแล้วครับ
ไม่งั้นเมืองช้างตั้งศอกรับสบายครับนี่ครับโอ้โห
เข้าตอนสามเหลี่ยมขาอย่าตายเขาอู่ดักศอกครับเมืองช้างโดนหมัดครับโดนหมัดครับเอาครับยืนเมาแล้วครับ
เอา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  ยังไงยังไงครับ
เมาครับเมืองช้างเอาครับ